การสอบขับรถยนต์มีสามท่า ไปชมกันเลยครับ ผู้ที่ใช้รถส่วนบุคคลสอบ ให้ขับรถตรงไปตามลูกศรสีขาว เจอข้อความจุดเริ่มต้นแล้วให้เลี้ยวซ้าย และผู้ที่เช่ารถสอบ ให้เดินข้ามสะพานไปรับรถณจุดเริ่มต้น ให้ผู้เข้าสอบขับรถตรงไปตามลูกศรสีขาว เมื่อเจอวงเวียนแล้วให้เลี้ยวขวา นำรถของท่านไปจอดไว้ยังท่าที่หนึ่ง ขณะสอบให้ผู้เข้าสอบคาดเข็มขัดนิรภัย ปิดโทรศัพท์มือถือ เปิดกระจกรถ ระหว่างสอบห้ามดับเครื่องรถยนต์ ท่าที่หนึ่ง การขับรถเดินหน้าและถอยหลังในทางตรง ให้ผู้เข้าสอบขับรถเดินหน้าและถอยหลังในทางตรง ตัวรถต้องไม่ชนหรือเบียดเสา ให้ท้ายรถห่างจากเสา เมื่อเห็นว่าท้ายรถห่างจากเสาแล้ว ให้ทำการถอยรถกลับ
Line.
ให้หน้ารถของท่านห่างจากเสา เมื่อเห็นว่าหน้ารถห่างจากเสาแล้ว ให้ยกมือส่งคำตอบ เมื่อกรรมการตรวจสอบแล้ว ให้ขับรถไปยังท่าที่สอง ท่าที่สอง การขับรถเดินหน้าและหยุดรถเทียบทางเท้า ให้ผู้เข้าสอบขับรถไปจอดรอหลังป้ายหมายเลขหนึ่งและรอกรรมการให้สัญญาณ เมื่อกรรมการให้สัญญาณ ให้ผู้เข้าสอบขับรถเดินหน้าอย่างต่อเนื่อง ตัวรถห้ามเบียดขอบทาง ผู้เข้าสอบสามารถหยุดรถได้เพียงหนึ่งครั้งหลังแนวเส้นที่กำหนดให้หยุด การหยุดรถกันชนหน้ารถต้องอยู่หลังเส้นหยุดสีขาวในระยะหนึ่งเมตร หรืออยู่ระหว่างเส้นสีเหลืองและสีขาว ตัวรถด้านซ้ายต้องห่างจากขอบทางไม่เกิน ยี่สิบห้า เซนติเมตร และให้ยกมือส่งคำตอบ ส่งคำตอบแล้วให้ขับรถไปยังท่าสอบที่สาม ท่าที่สาม การขับรถถอยหลังเข้าจอดและหยุดรถในช่องว่างด้านซ้าย การนับเกียร์เริ่มนับตั้งแต่ถอยรถเข้าจอดจนกระทั่งขับออกจากช่องว่างด้านซ้าย ต้องเข้าเกียร์หรือเปลี่ยนเกียร์ไม่เกินเจ็ดครั้ง ให้ผู้เข้าสอบทำการถอยรถเข้าจอดในช่องว่างด้านซ้าย ทุกส่วนของตัวรถต้องอยู่ในช่องว่างด้านซ้าย และด้านขวาของตัวรถจะต้องเข้าไปอยู่ในแนวเสา ห้ามชนเสาหรือเบียดกับขอบทาง เมื่อผู้เข้าสอบเห็นว่าตัวรถจอดอยู่ในช่องว่างด้านซ้ายแล้วให้ยกมือส่งคำตอบนะครับ
Line.
เมื่อกรรมการตรวจสอบแล้วให้ขับรถออกได้ ระหว่างสอบ กรรมการจะไม่อธิบายท่าสอบใดๆทั้งสิ้น ให้ผู้เข้าสอบปฏิบัติตามวิดีโอได้เลย